ตัดภาพกลับไปที่การประชุม บอร์ดหรือคณะกรรมการคดีพิเศษ
อ่าเมื่อวานจับตากันเหลือเกินลุ้นเลยว่าจะยังไง
เมื่อวานเขาประชุมบ่ายโมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งใช้เวลาประชุมประมาณสามชั่วโมงสี่โมงครึ่งกับห้าโมงออกมาแถลงข่าว
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพจำได้ใช่ไหมครับว่า
อืม
เราได้รายงานคุณผู้ชมคุณผู้ฟังไปว่า สามทุ่มสี่สิบห้าของวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่
ก่อนประชุมหนึ่งวัน
พรรคเพื่อไทยเขามั่นใจเขาบอกว่าสิบเจ็ดเสียงจากยี่สิบสองเสียงในบอร์ดคดีพิเศษ
หนุน
โหวตรับ คดี ฮั้วเลือกสวเป็นคดีพิเศษ
อืม
อำนาจในการเช็คบิลทางอาญาจะไหลเข้ามือ DSI
อืมทำได้คดีอาญาอืม
ดุลอำนาจ แล้วก็การต่อรองมันจะสะบัดมันจะเปลี่ยน
อืม
แต่เราก็ออกตัวแล้วนี่เมื่อวาน
อืม
ตอนเช้าๆเราก็บอกว่านั่นคือสามทุ่มสี่สิบห้าของวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่
ค่ะ
แต่การประชุมบอร์ด DSI จะเกิดขึ้นบ่ายโมงครึ่งของวันอังคารที่ยี่สิบห้า
วันที่ยี่สิบห้า อืมมันเวลา
ดังนั้นจากสามทุ่มสี่สิบห้าของวันจันทร์ลากถึง สิบสามจุดสามศูนย์ นของวันอังคารที่ยี่สิบห้า
โอ้หลายชั่วโมงมาก
ผมไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น
อืม
ถ้าจะเกิดการสะบัดแล้วมันก็สะบัดจริงๆ
ค่ะ
ปรากฏว่า บอร์ด DSI เมื่อวาน เขาประชุมกันได้จริงๆ แต่บทสรุปของการประชุมกันได้จริงๆเมื่อวานผมอยากใช้คำในเชิงสัญลักษณ์ว่าล่ม
อ่ายังไม่มีบทสรุป
คำถามก็คือบอร์ด DSI ล่มเพราะถูกเท
เออหรือ
หรือมีการดึงเชง
เออหรือ
ไม่รู้
สองอย่างละอืม
<laughs> สองอย่างก็แย่แล้ว
อืม
โอเคทำไม จึงจึงจึงตั้งประเด็นให้ชวนคิดกันดังนั้นเนี่ยนะครับเริ่มจากอย่างนี้ก่อน บอร์ด คดีพิเศษบอร์ด DSI ยี่สิบสอง คนด้วยกัน
องค์คณะทั้งหมดนะ
ประกอบด้วย ประกอบด้วย บอร์ดโดยตำแหน่ง และ
บอร์ดผู้ทรง
บอร์ดผู้ทรงคุณวุฒิ
อ่าด้านต่างๆ
โอเคนะ รับทราบกันตามนี้ บอร์ดโดยตำแหน่งมีอยู่สิบสามคน
ค่ะ
ไล่เรียงตั้งแต่ประธานลงมาเลยนะ
อืม ประธานรองประธานกรรมการ
บอร์ดผู้ทรงคุณวุฒิ มีอยู่เก้า
ค่ะ
เก้าบวกสิบสามก็คือยี่สิบสองโอเคจำไว้นะฮะ
ยี่สิบสอง อืม
โดยตำแหน่งสิบสาม รวมอธิบดีดีไซน์ด้วยนะรวมประธานภูมิธรรมด้วยนะ
อืม
บอร์ดผู้ทรงมีอยู่เก้ารวมเบ็ดเสร็จก็คือยี่สิบสอง เกิดอะไรขึ้น ต้องเข้าใจว่าถ้าจะรับคดีสวเป็นคดีพิเศษต้องอาศัยเสียง
สิบห้าค่ะสองในสามของยี่สิบสองไม่ว่าจะมาไม่มาอย่างไรต้องใช้สิบห้าค่ะสิบห้าท่าน
คนเข้าประชุมกี่คน ไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือต้องสองในสามของจำนวน กรรมการ ตามกฎหมายตามกฎหมายกำหนดให้มีกรรมการยี่สิบสองดังนั้นสองในสามมันต้องสิบห้า
เต็ม ใช่ ก็คือสิบห้าในยี่สิบสอง
คุณประชุมสิบหกคนครบองค์ประชุมแต่เวลาลงมติ
ก็ต้องเอาเสียงสิบห้า
รับเป็นคดีพิเศษคุณต้องได้เสียงสิบห้า
อืม
รับทราบกันตามนี้ ง่ายก็ง่ายยากก็ยากโอเคเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าเอาเพจที่หนึ่งขึ้นจอเลย
ไปดู
ปรากฏว่า
เมื่อวานนี้
มีบอร์ด DSI หกคนด้วยกัน หกคนด้วยกัน
ไม่ได้มาด้วยตัวเอง
ไม่เข้าประชุมใช้วิธีส่งตัวแทน
ค่ะ
ด้วยความเคารพทั้งหกคนไล่ชื่อกันไปแล้ว ปรากฏว่า อุ้ย บอร์ดมีผิดอยู่อันหนึ่ง ว่าแล้ว
ค่ะ อืม
บอร์ดผิดอยู่อันหนึ่งคนที่สี่ผิด
อืม
คนที่สี่ผิด เอาอย่างนี้ละกันคุณผู้ชมคุณผู้ชมที่มีโอกาสได้รับชมผ่านจอทีวีนะ
อืม
สายตาก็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 จับจ้องมองรายชื่อบนจอ ขณะเดียวกันหูก็ฟัง
ฟังด้วย ฟังด้วย
ฟังปากหมาแก่ด้วยก็แล้วกัน
อืม
จะถือโอกาสแก้ไขกันกลางอากาศตรงนี้ เป็นอีกวันหนึ่ง ที่ท่องนะโมสามจบก็แล้วกันเอากันอย่างนี้ครับ
อ่ะ
เอากันนี้ครับ <laughs> ทั้งหกคนเนี่ยตั้งข้อสังเกตนะจะเป็น บอร์ดโดยตำแหน่ง คนที่หนึ่งผบตรพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรบิ๊กต่ายผบ.ต่ายของกระผม ไม่เข้าประชุมส่งตัวแทน
ส่งแต่ส่งตัวแทน
ตัวแทนก็คือ
พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมเป็นผู้ช่วยผบตร
โอเค บอร์ดโดยตำแหน่งคนที่สองที่ไม่มาประชุมแล้วส่งตัวแทนก็คือคุณพงษ์สวัสดิ์นีละโยธินปลัดกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
ส่งใคร
ส่งรองปลัดกระทรวงยุติธรรมมาแทนคุณโกมลพรหมเพ็งค่ะ อืม
คนที่สาม ผู้ว่าแบงค์ชาติก็เป็นบอร์ดโดยตำแหน่งนะดรนกเศรษฐพุทธสุทธิวาฒนฤพุทธส่งใคร
ใช่ค่ะ ส่งผอ.อาวุโสฝ่ายกฎหมายของแบงก์ชาติ คุณจิรานุวัฒน์ธัญเจริญ อืม
ผมถามจริงๆเถอะ ประชุมเมื่อวานบอร์ด DSI เรื่องที่จะต้องโหวตกันมันใหญ่ไหม
สำคัญมากและเรื่องใหญ่
มันร้อนไหม
โอ้ยร้อนฉ่าเลยลวกมือเลยเนี่ย ไม่มีใครอยากจะจับ
เดิมพันมันสูงไหม
ค่อนข้างสูงถึงชีวิตได้
ถ้า พลาดหรือพลั้งประการใด แล้วโดนเขาเล่นกับเพอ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 จะเจอคุกหนึ่งห้าเจ็ด
คุกค่ะ คุกค่ะ อืม
ดังนั้นขนาดผู้ว่าแบงค์ชาติยังไม่ว่างยังส่งตัวแทนคุณคิดว่าตัวแทนระดับผอ.ฝ่ายกฎหมายแบงค์ชาติจะกล้าโหวตจะกล้ามีความเห็นไหม
ไม่
เป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติเป็นปกติ เขาก็สามารถที่จะมีเหตุ
คนที่สี่คนที่สี่
อืม อ่ะฟังดีๆ
กรรมการโดยตำแหน่งฟังดีๆนะ
อ่ะ ฟังดี
กรรมการโดยตำแหน่งก็คือคุณไพรัตน์
ๆ ค่ะ
อัยการสูงสุด
อืม
ไม่ใช่คุณชาติพงศ์คุณชาติพงศ์อดีตรองอัยการสูงสุดเป็นกรรมการผู้ทรง
อืม
บนจอ ผิดคนที่สี่แก้กันตรงนี้ฟังจากปากหมาแก่ด้วย
เราแก้สดๆอืม อืม
คนที่สี่กรรมการโดยตำแหน่งที่ไม่มาประชุมก็คือ
อืม
คุณไพรัตน์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คุณไพรัตน์ อัยการสูงสุด
อืม
คุณไพรัตน์อัยการสูงสุดส่งใครมาเป็นตัวแทน
ส่งอธิบดีอัยการคดีพิเศษคุณเยาวรักษ์นนทแก้ว
อธิบดีเอี้ยง
อธิบดีเอี้ยง
เขาเรียกกันในกลุ่มพี่เพื่อนน้องอัยการว่าอธิบดีเอี้ยง
อธิบดีเอี้ยงค่ะ
เป็นอัยการคดีพิเศษที่เป็นผู้หญิงคนแรกในประวัติศาสตร์นะ
อืม
อืม โอเคคนที่ห้าคนที่ห้าปลัดกระทรวงพาณิชย์คุณวุฒิไกรลีวิรพันธ์เป็นกรรมการโดยตำแหน่งแต่ไม่มาส่งใคร
ส่งที่ปรึกษากฎหมายของกระทรวงพาณิชย์ค่ะคุณณรงค์งามสมมิตรมาแทน
คุณเป็น
ดูตำแหน่งที่ส่งมาสิอืม
ถ้าแมวสาวเป็นณรงค์ จะกล้าโหวตกับเขาไหม
ไม่โหวตร้อยเปอร์เซ็นต์ แหมระดับปลัดยังไม่มาเลยอ่ะอืม
คนที่หกกรรมการโดยตำแหน่งที่ไม่มาประชุมแล้วส่งตัวแทนก็คือ
นี่เลยปลัดคลัง
คุณละวรนแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังส่งใคร
ส่งที่ปรึกษากฎหมายสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังคุณพนิษฐ์ธีรภาพวงมาแทน
อืม
อืม
เข้าท่าไหม เข้าท่าไหมโอเค
อ่ะ อืมอ่ะแก้เรียบร้อยแล้วค่ะเพจที่ถูกต้องมาบนจอแล้วพี่ดนัย
เห็นโครงสร้าง เราเห็นโครงสร้างแล้วใช่ไหมครับเราเห็นโครงสร้างแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ในยี่สิบสอง บอร์ด DSI ประกอบด้วยสิบสามบอร์ด ตามตำแหน่งและอีกเก้าบอร์ดผู้ทรงคุณวุฒิปรากฏว่าในส่วนของ บอร์ด โดยตำแหน่ง มีถึงหกด้วยกันไม่มาประชุมใช้วิธีส่งตัวแทนเข้าประชุมเรื่องใหญ่ขนาดนี้เรื่องร้อนขนาดนี้ ถ้าพลาดหรือพลั้งเจอคุกเจอหนึ่งห้าเจ็ด
ติดงานสำคัญพอดี
ใครจะ โอเคไม่เป็นไร
อืม
ทีนี้ตัดภาพกลับไปที่ อีกส่วนหนึ่ง
ค่ะ
คราวนี้เราไปจับตา บอร์ด DSI ที่ลาประชุมและที่ไม่มาประชุม
อ่า
ไอ้ที่ลาประชุมเนี่ยน่ารักบางคนบอกป่วยกระทันหันต้องแอดมิดแน่
อืมบางคนก็บอกมีภารกิจ
บางคนก็บอกว่ามีภารกิจ
อืมเข้าใจได้เข้าใจได้นะ
บางคนก็ไม่มาดื้อๆโอเคไปดูกันนะ
อืมไม่แจ้งสาเหตุอาจจะเกิดอะไรกระทันหัน
ที่ลาประชุม
สองท่าน
หนึ่ง
พลตำรวจเอกสุทินพ่วงทรัพย์ค่ะอดีตรองผบตรเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิค่ะ
สอง
พลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผบตรเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเช่นเดียวกัน
ไม่มาประชุมก็คือ
พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมผู้ช่วยผบตรคนนี้ที่ไม่มาประชุมเนี่ยเป็นตัวแทนของผบตรหรือบิ๊กต่ายบิ๊กต่ายส่งมาแต่ไม่มา
ผบ.ต่ายไม่มาประชุม
ส่ง
ส่งผู้ช่วยสมประสงค์มาประชุมแทน
แต่ผู้ช่วย
ปรากฏว่าผู้ช่วยสมประสงค์ไม่มาประชุม
อืม
เออ เออ ขณะเดียวกันกรรมการผู้ทรงที่เป็นตำรวจอีกหนึ่งนายก็คือพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอก
ค่ะ
อดีตรองผบตร เขาพูดกันว่า บอร์ด DSI สายตำรวจ พร้อมใจกันเท พร้อมใจกันเท
พร้อมใจกันเท
วิธีเท
อืม
แบบเนียนที่สุดก็คือส่งตัวแทน
ค่ะ
วิธีเนียนที่สุดก็คือป่วยวิธีเนียนที่สุดก็คือติดภารกิจสำคัญมาประชุมไม่ได้
อืม
บังเอิญบังเอิญในนัดสำคัญจริงๆขณะเดียวกัน
ค่ะ สำคัญค่ะ
ผู้ที่ได้รับมอบหมายให้เป็นตัวแทนก็ไม่มาประชุมซะดื้อ
อืม เนียนกริบ
ๆสรุปก็คือ บอร์ดที่เป็นตำรวจพร้อมใจกันเท รองมนูเมฆหมอก ไม่เทก็คล้ายกับเท เพราะภาษากายที่แสดงในที่ประชุมบอร์ด DSI เมื่อวานมันชวนให้คิดได้ดังนั้นหมายความว่าบอร์ดตำรวจทั้งสี่นาย
อืม ที่อยู่ในบอร์ด
บอร์ดที่เป็นตำรวจทั้งสี่นาย
ดีเอสไอ อืม
ที่คิดว่าน่าจะพูดกันได้จบ เท
อืม ต้องไปคิดใหม่ละ
ดังนั้นดังนั้นบวกให้ตายเถอะมันก็ไม่ถึงเอ่อสิบห้าเสียง
อืม
ถูกไหม
ยาก เหนื่อย
ยากไหม
อืม ถ้าเดินไปจะลำบากไงเมื่อวาน
โอเคไปฟังคุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะประธานบอร์ด DSI สักนิดสิครับว่าหลังการประชุม ที่จะใช้คำว่าอะไรดี ถูกเทล่มหรืออะไรแล้วแต่จะเรียกแล้วแต่แล้วแต่จะนิยาม
อืม เลื่อนเลื่อน บางคนก็บอกเขาเลื่อน เขาเลื่อน เขาไปรอวันที่หกอีกทีนึงอืม
เลื่อนก็ได้ ศัพท์เพราะเป็นทางการก็คือเลื่อนโอเคไปฟัง
ดูดีหน่อยไงเลื่อนเลื่อนอืมข้อมูลให้ครบถ้วน อืม
ไปฟังคุณภูมิธรรมพูดสักนิดสิครับว่าทำไมจึงเลื่อนและจะ action ต่ออย่างไรกับไอ้เรื่องคดีฮั้วเลือกสว
อ่ะเชิญค่ะ
เชิญฮะ
เราอยากทำเรื่องนี้ให้ ชัดเจนโปร่งใสครบถ้วนและก็รวดเร็ว นะครับก็มีมติให้ดำเนินการเอาเรื่องนี้ถอนไปให้คณะอนุกรรมการของกกตไอ้ของของ DSI ได้ดำเนินพิจารณาให้ครบถ้วนตามขั้นตอนแล้วก็เราขอเวลาประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับเพื่อไม่ให้สังคมรู้สึกว่าเรายื้อหรือเราไม่ได้อยากทำเราเราต้องการทำคดีได้คุยกันตั้งแต่ต้นแล้วว่าคดีนี้จะดำเนินการโดยไม่ได้เอาการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องหรือไม่ได้เป็นความรู้สึกในการมีความรู้สึกที่ดีหรือไม่ดีต่อกันก็ถือว่าเอาตามข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็เอาตามข้อกฎหมาย ซึ่งได้คุยกันทั้งหมดทั้งข้อกฎหมายและในข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับก็อยากทำให้ครบถ้วนให้กรรมการทุกท่านสบายใจนะครับก็เป็นเรื่องที่ให้ไปที่กรรมการกลั่นกรองนะครับอนุกรรมการกลั่นกรองซึ่งก็มีครบถ้วนอยู่แล้วให้ไปผ่านมาให้ถูกต้องตามกระบวนการไม่งั้นจะมีข้อโต้แย้งมันจะไม่ได้จับสาระของประเด็นจริงๆอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ยพอดีคณะประธานคณะกรรมการเลือกตั้งเนี่ยขอว่าจะกลับมาวันที่ห้า นะครับเราก็จะขอคุยด้วยปรึกษาแล้วก็จะใช้เวทีทั้งหมดเนี่ยในการประชุมอีกครั้งหนึ่งวันที่หก นะครับหลังจากฟังครบถ้วนอนุกรรมการจัดเรียบร้อยจะขอประชุมวันที่หกแล้ววันที่หกจะเชิญประธานคณะกรรมการหรือผู้แทนที่มีอำนาจในนามคณะกรรมการมาร่วมประชุมด้วยนะครับแล้วก็วันนั้นจะเป็นวันที่มีข้อยุติ
โอเคสรุปก็คือ ที่ต้องเลื่อนการโหวตจะรับไว้เป็นคดีพิเศษหรือไม่ ก็เพราะต้องการความรอบคอบและรอบด้าน และเพื่อให้มัน เป็นไปตามขั้นตอนอย่างครบถ้วน นั่นก็คือ เตะลูกออกจากบอร์ด DSI ไปให้อนุบอร์ด DSI ได้ทำหน้าที่กลั่นกรองกันอีกสักรอบเถอะ
อืม แล้วค่อยมาเข้าใหม่
ให้เวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วก็เอาเข้ามาพิจารณาในบอร์ด DSI ใหม่
อืม
แต่คือเขากำหนดไว้นะวันที่หกมีนาใช่ไหม
หกมีนาบ่ายโมง
แต่ แต่วันที่ห้ามีนาวันที่ประธานกกตคือขณะนี้คุณอิทธิพรประธานกกตไปต่างประเทศ
ค่ะ จะกลับวันที่ห้าเห็นเขาว่า
จะกลับ จะกลับถึงประเทศไทยวันที่ห้า
อืม
ดังนั้นเมื่อวานคุณภูมิธรรมพูดชัดวันที่ห้าจะขอนั่งคุยกับประธานกกต
ใช่จะขอหารือก่อนอืม
จะขอนั่งหารือกับประธานกกตก่อนจากนั้นวันที่หกมีนาจึงจะมีการประชุมอย่างเป็นทางการบอร์ด
หารือกับประธานกกตก่อน
DSI อีกครั้ง
ใช่
ซึ่งครั้งนั้นหกมีนาก็จะเชิญตัวแทนจากทางฝั่งกกตเข้าร่วมเพื่อชี้จงชี้แจงไอ้
กต
อะไรที่มันคาที่มันคันอยู่ในหัวใจ
ใช่
ของบอร์ด DSI หลายๆคน
ใช่ค่ะ ที่ถกกันเยอะอ่ะ อืม
โอเค
อืม เรื่องอำนาจอ่ะ อืม
โอเค แต่เห็นภาษากายของคุณทวีสอดส่องรมวยุติธรรมใช่ไหมครับ
ค่ะ เป็นไงฮะ
เครียด
เหรอ เครียดเหรอ อืม
โอ้โหเครียด
<laughs>
เครียด
เวลาเครียด อืม
โอเคพอตกเย็นๆตกหัวค่ำคุณทวีสอดส่องก็ในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นหัวหน้าพรรคถูกต้องค่ะ
ก็ไปร่วมดินเนอร์พรรคร่วมรัฐบาลที่โอเรียนเต็ล
อ่า ต้องไปสิ
นักข่าว ล้อมหน้าล้อมหลังเอาไมค์จ่อปากคุณทวีแล้วก็ ถามเรื่องตอนบ่ายอีกครั้งหนึ่งเรื่อง
อืมต้องถาม
บอร์ด DSI ล่ม
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
นักข่าวถามว่า วันที่หกมีนาที่จะเชิญกกต เข้ามา เข้ามา
ซักถามพูดคุย
ร่วมชี้แจงร่วมอะไรต่อมีอะไรกับบอร์ด
อืม
DSI ด้วยนั้น
อืม
รูปแบบของการที่จะเชิญมานั้นจะเป็นอย่างไร
อ่ะ ไปฟังพร้อมๆกันเชิญค่ะ
คือเป็นการขอความร่วมมือไม่ใช่
ร่วมมือประสานงาน
ไม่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 ใช่การใช้อำนาจเชิญอย่างที่สวเขาว่าใช่ไหมครับ
ไม่ให้เชิญไม่ให้ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
คือเราให้เกียรติกัน
ครับ
เพราะว่าอ่า เพราะมันก็มีการอภิปรายว่าในกฎหมายกกต ไอ้บทกำหนดโทษเนี่ยกกตก็ทำได้ ได้แค่หกฉบับ เช่นพระราชบัญญัติ ประกอบเลือกตั้งสสสว ได้มาซึ่งสวพรรคการเมือง หรือ การเลือกตั้งท้องถิ่น รวมทั้งกฎหมายประชามติ แล้วก็บทกำหนดโทษของกฎหมายกกตก็เฉพาะความผิดพวกนี้ ส่วนความผิดอาญาอื่นนั้น ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่ายังไงก็ตามเรา เราก็ต้องเคารพ เคารพ เนื่องจากมีการประสานงานมาแต่ต้นและเรื่องนี้ก็ เริ่มต้นเพราะกกตตั้ง DSI เข้ามาคณะทำงานแต่แรกเนี่ย ตอนรับรอง
ครับคือเชิญเชิญเชิญท่านเลขากกตหรือว่าเชิญจะเป็นกรรมการกกต
ให้ให้ให้ DSI ลงไปประสานงานเขาอ่าก็คงเขาอาจจะต้องไปประสานงานกับ คณะกรรมการ กกตเพราะวันนี้เนื่องจากเลขาได้ระบุว่าเรื่องยังไม่ให้ คณะกรรมการกกต ยังไม่ส่งเข้าคณะกรรมการ
ก็จะเป็นท่านเลขามาก่อน
แล้วแต่กกต หรือเขาอาจจะไม่มาก็ได้นะ
โอเค นักข่าวก็ยิงอีกหนึ่งคำถามน่าสนใจ
อืม
ไอการเลื่อนการโหวตรับเป็นคดีพิเศษกรณี
อืม
ฮั้วเลือกสว
อืม
บางคนเขาก็มองไปว่าเป็นการดึงเชงเพื่อรอดีล
รอสัญญาณดิว
มีใครดีลกับใครอยู่หรือเปล่า
มันยังไม่ชัด
รอผลการดีลแล้วค่อยโหวตหรือเปล่า
อ่า แล้วตอบยังไงอ่ะ
เชิญ
ไปฟังสิคะว่าตอบยังไงคำถามนี้ เชิญค่ะ
ครับ
มีคนบอกว่าเลื่อนรอบนี้มันอาจจะหมายถึงสัญญาณเรื่องของการแบบรอการดิวหรืออะไรหรือเปล่า
ไม่มีดีล เพราะจะไม่ไม่มีดีลเพียงเพียงแต่ว่าผู้ทรงคุณวุฒิเรามาเจอกันครั้งแรกก็ก็จะส่วนใหญ่จะมีคำถามแล้วก็ ทาง ผู้สืบสวนก็ได้ แสดงพยานหลักฐาน พอพยานหลักฐานมันค่อนข้างเยอะ แล้วก็เลย ก็สงสัยว่าเอ๊ะตอนนี้กกตทำไปหรือยังทำไปหรือยังก็เลย เลยที่ประชุมถ้าจำไม่ผิดจะเป็นอาจารย์จุฬาบอกว่าเออกับอัยการอดีตอัยการว่าน่าจะให้กกตมาตอบคำถามไม่งั้นกกตก็ถูก พูดข้างเดียวก็อาจจะถูกพาดพิงตัวเดียว
โอเคครับคุณครับ
โอเคครับ
การการที่เราทำให้รอบคอบแบบนี้มันมันพอจะเห็นปลายทางเลยไหมครับว่าสุดท้ายยังไงก็คือรับเป็นคดีพิเศษโอกาสสูง
รัฐมนตรีครับ
จากการที่เราแบบเชิญกกตหรือการ
คือเราต้องเคารพในดุลพินิจของคณะกรรมการนะซึ่งซึ่งวันนี้ก็ไม่มีใครโต้แย้งเรื่องพยานหลักฐานแต่เพียงแต่ว่าเราดูเรื่องความชอบ ให้รอบคอบ
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
โอเค <laughs> ด้วยความเคารพนะเมื่อวานในที่ประชุมบอร์ด DSI เนี่ยมันมีสองประเด็นก็คือประเด็นข้อเท็จจริง ฮั้วจริงหรือไม่
อืม
มีหลักฐานการฮั้วหรือไม่ ประเด็นที่สองคือประเด็นข้อกฎหมาย DSI มีอำนาจเอาเรื่อง ฮั้วเลือกสว มาสอบสวนหรือไม่
สอบสวนเป็นคดีพิเศษหรือไม่
หรือไม่เป็นสองประเด็น
นี่ถกเถียงกันเยอะด้วยนะประเด็นนี้ถกเถียงกันเยอะ
ดูเหมือนดูเหมือนน้ำหนักดูเหมือนน้ำหนักจะอยู่ที่ประเด็นข้อกฎหมาย
กังวลกันเยอะ ใช่ค่ะ กังวลกันเยอะเพราะมันมีผลต่อเนื่อง
ถูกไหมดูเหมือนจะมีประเด็นข้อกฎหมายที่พูดกันอยู่เยอะพอสมควรเมื่อสักครู่ฟังทันใช่ไหมครับว่าที่ต้องเลื่อนแล้วก็จะเชิญกกต.มาชี้แจงอะไรต่อมีอะไรนั้น
ใช่ค่ะ ใช่
เป็นข้อเสนอจาก อาจารย์จุฬา กับอดีตอัยการถ้าฉะนั้นผมก็นึกออกแสดงว่าท่านชาติพงศ์อดีตรองอัยการสูงสุดกรรมการผู้ทรง
อืม ค่ะ
แล้วก็อาจารย์จากนิติจุฬานี่ก็กรรมการผู้ทรงทั้งสองท่านก็คงเสนอให้เลื่อนๆกันไปก่อน
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็เชิญกกต.เขามาชี้จงชี้แจงในบางประเด็นสักนิดหนึ่งดีไหม
จะได้ฟังทางกกต.เขาด้วย
เพื่อให้มันตกผลึกในเรื่องของข้อกฎหมายเรื่องของอำนาจของ DSI ในการที่จะเอาเรื่องนี้มาทำเป็นคดีพิเศษ
อืม ถ้าเคลียร์ตรงนี้ได้จะได้เดินหน้าต่อได้ว่าจะต้องเดินยังไง
โอเค
อืม
เอาละครับเมื่อมันค้างกันที่ประเด็นของข้อกฎหมายมีอำนาจหรือไม่น่าสนใจเพราะมันเกิดคำถาม จำคดีวีลักกี้ วีลักมีเดีย
อ่า วีลักมีเดีย
จำคดีวีลักมีเดียของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจสมัยอนาคตใหม่ได้หรือไม่
คุณธนาธรใช่ไหม จึงรุ่งเรืองกิจ จำได้
ปรากฏว่าในส่วนของกฎหมายเลือกตั้งกฎหมายพรรคการเมืองกกต.ก็เช็คบิลก็เล่นงานธนาธรก็จับติดคุกทางการเมืองตัดสิทธิทางการเมืองนั่นก็ว่ากันไป
เขาทำเองเลยกกต.
แต่มันมีประเด็นทางอาญาแตกปลายแตกลูกแตกหลานออกมา
ที่ต่อเนื่องมานะอืม
ในส่วน คดี
ที่เป็นอาญาคดีอาญา
ที่จะเอาผิดทางอาญา
อืม
กกต.เขาก็แยกแล้วก็ส่งให้ตำรวจทำ
ใช่ ไม่ได้ทำคดีเองให้ตำรวจทำดำเนินการไปเลย
อ่ะพอทีเรื่องฮั้วเลือกสวอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับกฎหมายเลือกสวโดยตรง
เลือกสว กกต.ทำไปเลย
กกต.ก็ทำสิ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อะไรที่ไปเจอในภายหลังว่ามันมีความผิดทางอาญาแตกปลายกันออกมาเอาไอ้ที่มันแตกปลายออกมาให้ DSI ทำมันจะมีปัญหาอะไร
อืม
ก็ไม่รู้สิ
อืม รอบนี้เป็นประเด็นไง